เจริญพรคุณยานีคุณกอดอนกาเซียคุณพกากรองอภิสิทธิ์ไพศาลผู้มีบุญผู้คำจุนพระพุทธศาสนาท่านนั้นเป็นผู้มากด้วยบุญญาศิษยาของมหาปูชนียาจารย์บุญญาสารที่จะบอกในวันนี้ เป็นสิ่งที่ครูบาได้ฝากลูกหลานถึงวิธีสร้างชีวิตให้ชื่นบานจะทำการสิ่งใดก็จเจริญอันมนุษย์ทุกอาชีพทุกสาขาปรารถนาลาบยศสุขสรรเสริญจึงสแสวงหาวิธีและดำเนิน เพื่อก,ก้าวเดินไปสู่ฝันจนชีพวายบางวิธีไม่ได้บุญไม่ได้บาปที่ได้บาปก็มีอยู่อย่างมากหลายที่ได้บุญก็มีแต่น้อยรายมีบางรายทั้งบุญบาปได้พร้อมกันเรามาดูหลักวิชาของหลวงปู่ ท่านผู้รู้เห็นแจ้งในฝันในฝันท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีดวงทันที่สถิตยอยู่กลางกายดวงธรรมนั้นได้ชื่อว่าเป็นดวงธรรมดวงที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ได้ดวงขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่เป็นดวงใสบริสุทธิ อยู่ภายในดวงนี้นั้นอยู่ณฐานที่หกไม่ระหกระเหินไปที่ไหนหากดวงนี้ยังอยู่ในภายในชีวพสัยก็ยังอยู่ยังไม่ตายหากดวงนี้นั้นถึงคราวต้องรับกายก็ดับคือตายชีพสลาย หากดวงนี้สุขใสสว่างไพรยชีวิตกายมนุษย์ก็อุดมหากดวงนี้เศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตใสก็ตกต่ำมีทุกข์ถมชีวิตจึงมีสุขทุกระทมอยู่ที่ดวงทำกลมกลมในภายในหากจะให้ชีวิตมีสุขสรร์ ก็ต้องมั่นทำดวงธรรมให้สุขใสส่วนจะทำด้วยวิธีการอย่างไรเพื่อทำให้ดวงนิสัยก็ติดตามตอนต่อไปอันแสนยอดยียมจะเทียงทัดฟ้ามหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน